I ain't ready to let go. I ain't ready to let go. I ain't ready to let go now. Ready to let go now. Ready to let go now.
วันนี้ก็มาอยู่ช่อง C-Man ที่ผมก็จะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟเวอร์เกม จี ที เอ SAN นะสำหรับคนมือใหม่นะครับ ขั้นแรกครับให้เข้าไปที่ Google นะนะครับ แล้วเข้าไปที่เว็บนี้ครับ SAMP Multiplayer ครับ SAMP Multiplayer เราจะเจอลิงก์แรกครับ กดกดเข้าลิงก์แรกเลย กดเข้ามาครับ มันจะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้นะ กลับมาที่ดาวน์โหลดฝั่งซ้ายมือครับ เสร็จแล้ว อันบนคือตัวเข้าเกมครับ ก็คือตัวที่สามารถเข้าเซิร์ฟออนไลน์ได้ เรามาโหลดตัวล่าง จริงๆก็ต้องโหลดตัวบนด้วยนะครับ พอเราโหลดเสร็จเนี่ย ผมมีไว้แล้ว นี่โหลดเสร็จแล้ว การแตกไฟล์ครับ ไฟล์แล้วก็จะได้พวกนี้มาข้างในนี้นะ นี่เป็นสคริปต์ เป็นสคริปต์เปล่านะ นี่มีระบบล็อกอิน ผมจะสาธิตกับสคริปต์นี้เลยครับเพื่อให้ความ นี่เป็นสคริปต์ที่เขาให้มาพร้อมกับตัวเปิดเซิร์ฟ ผมไม่ใช้ลบครับ จะเอาสคริปต์ตัวนี้เข้ามาแทนนะ อันนี้ขอขอลบครับ ผมขอลบ ผมจะเอา เอ็น พี ซี Record ไว้ แล้วพอเราได้ game mode มาครับ ให้เราเปิด Pano คือในนี้ก็มีนะ ในในตัวเปิดเซิร์ฟที่เขาให้มาก็มี เปิดเปิดแล้วเราก็เปิดสคริปต์เราครับ เพื่อทำการ compile ให้ได้ไฟล์ เอ เอ็ม เอ็กซ์ ขึ้นมา เปิดเลยครับ อ่า เรากด เอฟ ห้า ก็ได้ หรือกดตัวนี้ก็ได้นะ compile อ่ะเดี๋ยวผมกดตัวนี้ให้ดูอ่ะ on compile อันนี้อย่างถ้าเป็นอย่างนี้คือผ่านนะ นี่คือผ่านนะครับ แต่ถ้าอ่ะเราสมมุติผมลองแบบให้มัน error ดูอ่ะแล้วพอเรากด compile อ่ะมันจะขึ้น error เงี้ยเห็นไหม มันจะขึ้น error แบบเนี้ย คือมันจะบอกบรรทัดที่ใกล้ที่สุด แล้วก็ลบ อ่ะลบแล้วลอง compile อีกรอบคือผ่านนะ ผ่าน ก็คือเราจะได้ไฟล์ เอ เอ็ม เอ็กซ์ มาเลยนะจากนั้นนะ ให้เราก๊อปชื่อไปไว้ใน นี่ครับ Saber ซี เอฟ จี นะ ให้เราใส่ game mode เข้าไปครับ ในนี้ Twitter Script เราไม่ได้ใช้ อันนี้เป็นรหัสตั้งเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตั้งไปมั่วๆอ่า แล้วก็ save อ่า save เสร็จปุ๊บ แล้วเรามาลองเปิดเซิร์ฟกันดูว่ามันจะได้ไหม อ่า มันขึ้นแบบนี้ ขึ้นแบบนี้ อ่า ผมลืมบอกอย่างหนึ่ง อ่า แป๊บนึงนะ ให้ทุกคนสร้างโฟลเดอร์ plugin ขึ้นมาด้วยนะครับ สร้างโฟลเดอร์ plugin เข้ามาในหน้าของเซิร์ฟเวอร์ ใน plugin นะ แล้วเราก็ไปสร้างในตัวนี้ด้วยนะครับ เป็น plugin plugin เราก็ไปดูในสคริปต์เราว่า plugin เราใช้อะไรมั่ง อ่า หลักๆแล้วก็น่าจะใช้ plugin ของ Steam Streamer นะครับ เป็น plugin Streamer เราก็เอามาใส่ในช่อง plugin เป็น Streamer เสร็จแล้วเราก็ไปหาโหลด plugin มาครับ อ่า ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้ description แล้วกันนะ ให้ไว้ใต้ description นะครับ พวก plugin ไปไม่ใช่ plugin อ่า พวก include plugin อะไรเงี้ย อ่า ไปที่ plugin นะ ไปที่ plugin ครับ อ่ะ plugin เราใช้เป็นของ Steam ใช่ไหม เป็นของ Streamer คือตัวนี้ครับ สองตัว แล้วก็เข้ามาไว้ใน plugin ลองทำการรันดูอีกรอบหนึ่ง อ่ะ ตอนนี้ก็คือโหลด plugin Steam แล้วนะครับ จากนั้นติดตั้ง XAMPP นะคนที่จะเปิดเซิร์ฟมันต้องมี XAMPP อยู่แล้ว ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ผมจะสอน add เซิร์ฟไปเลยกันนะครับ ดูจากตรงนี้ อ่า นี่นี่ ถ้าเปิดในเครื่องเรา มันจะเป็นพอร์ต หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ก็เจ็ด ไอ พี จะเป็น หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ส่วนพอร์ตก็จะเป็น เจ็ดสี่ตัว ผมลองเข้าเลยแล้วกัน ลองเข้าให้ดูอ่า มันขึ้นเซิร์ฟเวอร์อะไรวะ ตัวนะ อ๋อ เหมือนมันไม่โหลดนะ แบบ เช็คสักครู่ ล็อกอิน จริงๆมันก็มันมันก็น่าจะโหลดแล้วนะ ผมขอลองเปิดใหม่ดู รอบหนึ่งปิดไปครับ มันก็ไม่น่าจะมีอะไร แต่มันก็รันรันผ่านปกติ ปึ๊บเปิดดูซิ ขึ้นปิงขึ้นไหม ปิงก็วิ่งนะ อ๋อ ปิงก็วิ่งปกตินะ รอบสิ เผื่อมันผิดพลาดตรงไหน อ่ะโอเคได้แล้ว ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วนี่ สวัสดีคุณชอนเมอร์ฟี่ อ่ะกรุณาใส่ password เพื่อสมัครตอนนี้เรายังไม่มีเราก็สมัครไปก่อน ใส่ไป นี่ล็อกอินสมัครแล้วก็ล็อกอิน อ่ะนี่ก็คือเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะ มาอยู่เซิร์ฟเวอร์มีเงิน แปดพัน นี่ก็คือเปิดสำเร็จละเปิดเปิดเสร็จแล้ว แล้วเวลาเราจะให้คนเข้ามาเล่นกับเราเราก็เอา ไอ พี เซิร์ฟ เราตรงนี้ครับ ไปให้เขา ไปให้คนที่เข้ามาเล่นกับเรานะ จะบอกวิธีการให้แอดมินด้วย การให้แอดมิน สมัครเข้าเกมไปเสร็จปุ๊บให้เรา ออกจากเกมปิดเซิร์ฟอะไรให้เรียบร้อยครับแล้วมาที่ สคริปต์ไฟล์ นะจะมีชื่อของเราครับ คลิกขวา edit ครับ จะบอกรหัสอะไรเลเวลเท่าไหร่แอดมินเนี่ยแอดมิน แอดมินผมใส่ไปเก้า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 นะเงินเท่าไหร่นะฮะ ที่มีเงิน แปดพัน ใช่ไหมใส่เลข ใส่สองสองไป นี่ก็เป็น job เป็น leader เป็น member เป็น rank นะนี่อ่ะนี่ skin ครับโมเดล skin ผมขอเปลี่ยนเป็น อ่าลอง จะเป็นอ่ะหนึ่งหนึ่งห้าสี่ ทำการ save ครับแล้ว มาดูกันว่าเงินกับ skin ที่เราเปลี่ยนไปเมื่อกี้เนี่ยมันจะขึ้นไหม เปิดเซิร์ฟแล้วก็เข้าเกม เข้าเซิร์ฟได้เลยครับ เกิดไม่เข้าใจตรงไหนทักมาถามได้นะ ส่วนสคริปต์ สคริปต์ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ ใต้ description ครับ ใต้วิดีโอนะ โอเค หัดเข้าไปครับ อ่ะเห็นไหม ผมเปลี่ยน skin เป็นหนึ่งห้าสี่แล้วใช่ไหม แล้วเงิน ดูว่าเป็นแอดมินหรือยังเสกรถครับ คำสั่งเสกรถทับ V E H นะ อ่า อาร์ ไอ ดี ก็คือ เลขโมเดล นะครับเลขโมเดลรถเราหาได้จากที่ไหน เราก็พิมพ์ไปเลยครับ ไอ ดี car แซม นะ ปึ๊บลิงก์ที่สามนะผมนิยมใช้ลิงก์ที่สาม นี่ครับจะมีบอกหมด นี่นะ เราก็เอา ไอ ดี นะครับเอาพวก ไอ ดี ตัวนี้ไปใส่ แล้วผมจะลองเสก อ่านี่อ่า อันนี้ให้ดูอ่ะสี่หกหกนะ ใส่ สี่หกหก อ่าสีสีที่หนึ่งคือสีอะไร ศูนย์คือสีดำหนึ่งคือสีขาวอะไรเงี้ยอ่าผมใส่เลขสามนี่คือสีแดงสามสาม กดปึ๊ก เนี่ยมาแล้วเห็นไหม เราได้ปกติ คือตอนนี้เราก็เป็นแอดมินแล้ว นะครับผม อ่ะ ยังไงถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหน สอบถามได้ครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้แล้วก็จะทิ้งสคริปต์ไว้ให้ สคริปต์เปล่าที่ผมใช้ ก็คือตัวนี้ ตัว ที บี นี่แหละตัวที่เราสอนเปิดกันเนี่ย รอรับชมคลิปหน้าว่าจะสอนเรื่องอะไรนะเนี่ยฝากกดติดตามไว้ด้วยครับกดถูกใจด้วย